สวัสดียามค่ำค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พามาดูเด็กๆข้างบ้านนะคะ เด็กๆเพิ่งจะ เอ่อ <laughs> เพิ่งจะคลายร้อนนะคะ เมื่อตอนกลางวันนี่ก็ร้อนมากนะคะ ร้อนมาก เพิ่งจะกินอาหารเย็นแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ รีแลกซ์นะคะ ส่วนกรงทางของพวกตัวผู้ข้างหน้านี่เขากินแล้วเขาก็นอนเลยนะคะ แบบว่ากลางวันสงสัยจะแบบไม่ได้นอนเลย เพราะว่ามันอบอ้าวมากนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ สงสารเด็กเหมือนกัน ยังดีที่เขาไม่ได้อยู่แบบบัวขาวมาขโมยตุ๊กตาน้องไป บัวขาว ยังดีที่โชคดีที่พวกเขาไม่ได้อยู่กรงแบบแคบๆแออัดเหมือนสามบุญนะคะ สามบุญนี้ก็น่าสงสารมากเลย นุกกลัวเขาจะเป็นเหมือนชบา โอ้ย ตุ๊กตุ๊กแกปลอม บัวขาวไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้ นุกกลัวว่าสามบุญตัวใดตัวหนึ่งจะเป็นเหมือนชบา แต่ก่อนที่ว่าอยู่แต่ในกรงแคบๆแบบนี้แล้วขาหน้าเขาพิการเลย ตอนนั้น อ่า มะ อ่า ตอนนั้น อ่า ชบาเป็นขาหน้าอ่อนแรงไปเลย กลัวมากนะคะ ตอนนี้ กรงก็ได้แค่นั้นนะคะ ถ้ากรงใหญ่จริงๆมันจะประมาณสี่ห้าหกพันเลยนะคะ ก็เลยได้กรงเท่านั้นเท่าที่มีงบซื้อนะคะ สงสารเด็กๆมากๆเลยนะคะ เจ้าสามบุญ ไม่มีโอกาสได้วิ่งเล่นเลยนะคะ ก็นุกก็ไม่รู้ ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ก็พยายามช่วยเหลือเต็มที่แล้วนะคะ พรุ่งนี้จะได้พา สามตัวไปทำหมันนะคะ พาน้องเศรษฐีไปด้วยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีเจ้านายเจ้าขุนแล้วก็น้องเศรษฐีนะคะ น้องเศรษฐีหยุดร้องแล้วจะได้พาไปทำหมัน ขอบพระคุณคุณน้าด้วยนะคะ ที่เมตตาน้องสามตัวนี้นะคะ เออ ร้อนมากจนนุกปวดหัวเลยนะคะ ตอนนี้ยังปวดหัวอยู่ข้าวยังไม่กินเลย ขอตัวไปทานข้าวเย็น ทานยาแล้วก็นอนก่อนนะคะ ปวดหัวมากๆ เพราะว่าอากาศมัน สี่สิบเอ็ด องศาเลยนะคะ วันนี้เราคิดดูว่าน้องแมวจะร้อนแค่ไหน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ